เฮ้ย เฮ้ย ตะกรวดมา
ปลาช่อนเนี่ยก็เป็นปลาที่มีความสามารถพิเศษกว่าปลาชนิดอื่นๆนะครับ คือนอกจากจะสามารถไถตัวคืบคลานไปบนบกเพื่อหาที่อยู่ใหม่ได้แล้วเนี่ย เขาก็ยังสามารถหลบอยู่ใต้ดินในฤดูแล้งเพื่อรอฝนมาได้เป็นเดือนๆเลยนะครับ โดยที่เขาเนี่ยจะสะสมพลังงานและก็ไขมันเอาไว้ในร่างกาย เพื่อเอาไว้ใช้ในช่วงที่เราเรียกว่าปลาช่อนจำศีลครับ ช่วงที่ปลาช่อนตามหมายธรรมชาติเขาจำศีลเนี่ยเขาก็จะกินเหยื่อค่อนข้างยากนะครับ บางตัวเหยื่อผ่านหน้ายังไม่กินนะครับ บางทีงับแล้วไม่ยอมกลืนก็มีนะครับ นั่นก็คือเหตุผลหลักที่ทำให้เราเนี่ยตกปลาช่อนในหน้าแล้งได้ยากขึ้นกว่าปกติ ผมก็ไปหารวบรวมวิธีการจัดการกับปลาช่อนหน้าแล้งมาให้ทุกคนได้ หก วิธีด้วยกันตามนี้เลยครับ
โอ้โห นี่นี่ก็นานแล้วนะยังไม่ได้อีก
รูปแบบของเหยื่อนะครับ ให้เราคำนึงถึงหมายก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นหมายประเภทไหนนะครับ เป็นหมายรกหรือว่าเป็นหมายโล่งนะครับ ในหน้าแล้งแบบนี้เนี่ย ถ้าเรายิ่งส่งเหยื่อเข้าไปให้ใกล้ปลามากที่สุดเนี่ย ยิ่งมีโอกาสได้ตัวมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันแล้วว่าปลาช่อนฤดูนี้เนี่ยขี้เกียจมากๆ เหยื่อผ่านหน้าก็ยังแทบจะไม่กัดเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเหยื่อ ที่มีเกสรเบ็ดออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหัวจิกปลายางเปิดเกสรเบ็ดไว้หรือเป็นกระดี่เหล็กเนี่ย ประเภทนี้เนี่ยงับทีเดียวอยู่ไม่ต้องวัดไม่ต้องรอส่งสายก็จะเพิ่มโอกาสให้มากกว่าเหยื่อที่ประเภทต้องส่งสายทั้งหลายนะครับ อย่างเช่น เหยื่อพื้นที่รกกบยางเท็กซัสลิกหรือว่าเหยื่อที่ซ่อนเกสรเบ็ดเอาไว้นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบใช้กาแลนนะครับกาแลนหัวจิก เพราะว่า เหยื่อประเภทนี้เนี่ยปลาช่อนเขาไม่ค่อยระแวงและเราก็ส่งเข้าไปถึงได้ได้ถึงหน้าปากปลาเลยนะครับ โอกาสติดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นเหยื่อประเภทเปิดเกสรเบ็ดนะครับ ซึ่งเหยื่อกาแลนเนี่ยเราก็สามารถนำมาดัดแปลงใส่ option เสริมต่างๆได้มากมายนะครับ อย่างเช่นใบหลิวเป็นต้นนะครับ Action ของเหยื่อนะครับ การกรอลากแบบปกติที่เราใช้กันทั่วไปนี่ครับอาจจะใช้ได้ในรูปแบบอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นเหยื่อกบยางนะครับการที่เรากรอลากเฉยๆเนี่ยก็จะมี action อยู่แล้วแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นกรอสลับยกสร้าง action ที่แตกต่างออกไป มันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ปลาเนี่ยเห็น action ใหม่ๆแล้วก็ไม่ระแวงนะครับ นอกจากวิธีการสร้าง action ด้วยการยกคันเบ็ดแล้วเนี่ยวิธีการกรอสลับช้าเร็วหรือการยกคันปล่อยตกเนี่ยก็จะช่วยให้ปลาเนี่ยเห็น action ที่แตกต่างออกไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับ weight ของคันเบ็ด ไซส์ของรอกที่ใช้สาย พี อี ขนาดของเหยื่อ รวมถึงชนิดของเหยื่อที่ใช้ด้วยนะครับ ความแม่นยำนะครับความแม่นยำเนี่ยอันนี้ผมว่าไม่ยากครับเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะตีเหยื่อได้แม่นกันอยู่แล้วแต่ทีนี้นะให้เราเลือกเล็งจุดที่คาดว่าปลาเนี่ยจะพักอยู่นะครับ ตีให้ใกล้จุดนั้นมากที่สุดหรือกรอผ่านจุดนั้นให้ใกล้ที่สุดนะครับ ยิ่งเหยื่อเข้าใกล้เป้าหมายมากเท่าไหร่นะครับยิ่งเพิ่มโอกาสในการได้ตัวปลามากขึ้นเท่านั้นนะครับ ให้รวบรวมสมาธินะครับมุ่งตรงไปที่เหยื่อนะครับคิดเอาไว้เสมอว่าปลาเนี่ยสามารถกัดได้ทุกเวลากรอใส่ action ให้เต็มที่นะครับตั้งแต่เหยื่อตกน้ำจนกระทั่งกลับมาถึงขอบฝั่งเนี่ยใส่ action ให้เต็มที่ไปเลยปลาช่อนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ชอบนอนอยู่ริมตลิ่ง ให้คิดซะว่าถึงไม่กัดไม้นี้แต่ก็ช่วยเรียกร้องความสนใจจากปลาให้ไปกัดไม้อื่นได้นะครับ
อุ้ย โดนแล้วนะครับ โดนแล้ว อ้าวไม่โดนกัดวืด
อดทนในที่นี้นะครับ ให้เริ่มตั้งแต่การสังเกตหมายเลยนะครับให้เริ่มสังเกตหมายก่อนดูพื้นที่ดูจิบให้เรียบร้อยถ้ามั่นใจว่ามีตัวตีไปเลยนะครับย้ำๆตื้อๆไปจนกว่าจะได้ตัวปลาช่อนเนี่ยเขาหลับลึกครับเวลาเขาจำศีลถ้าไม่โผล่มางับเพราะหิวก็ต้องงับเพราะรำคาญกันบ้างนะครับ สำหรับปลาช่อนหน้าแล้งนะครับเขาจะงับเหยื่อค่อนข้างยากนะครับ
พี่เพนพี่เพนมานี่เร็ว
ถ้าเขางับก็ต้องรอให้กลืนก่อนเพื่อความแน่นอนก่อนที่จะวัดนะครับ
อ้าวหลุดเหรอ เออไม่เป็นไร ตัวมีไซส์ป่ะ เฮ้ยมาแล้ว ไม่ใช่ปลาช่อนนั้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ปลาช่อนหรือตะกรวดเดี๋ยวกลัวเลย โอ้ บ้าจริง